คุณค่าทางโภชนาการของอาหาร 5 หมู่ คุณค่าทางโภชนาการของอาหาร 5 หมู่คืออะไร คุณค่าทางโภชนาการของอาหาร 5 หมู่ แต่ละหมู่มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างสุขภาพของร่างกายและช่วยในการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย หากรับประทานอย่างเหมาะสมและสมดุลจะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นในปริมาณที่พอเหมาะ ต่อไปนี้คือรายละเอียดของคุณค่าทางโภชนาการจากอาหาร 5 หมู่ หมู่ที่ 1 ข้าวแป้งและน้ำตาล คาร์โบไฮเดรต บทบาทคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายโดยให้พลังงานในรูปของกลูโคส ซึ่งร่างกายนำไปใช้เป็นพลังงานสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการทำงานของสมองและระบบประสาท คุณค่าทางโภชนาการ พลังงาน คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญโดยให้พลังงานประมาณ 4 กิโลแคลอรีต่อกรัม ไฟเบอร์ ข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตและผักสามารถช่วยให้ร่างกายได้รับไฟเบอร์ ซึ่งดีต่อการย่อยอาหารและช่วยป้องกันอาการท้องผูก วิตามินและแร่ธาตุ อาหารในหมู่นี้ยังมีวิตามิน B คอมเพล็กซ์ที่สำคัญเช่นไทมิ ไรโบฟลาวิน และไนอาซิน ซึ่งช่วยในการเผาผลาญพลังงานและการทำงานของระบบประสาท แหล่งอาหาร ข้าวขนมปังเส้นพาสต้ามันฝรั่งข้าวโพด กล้วย